ห้องอาหารมืด
เฮ้ยมีหน้าต่างเกียร์นี่หว่าสามเนี้ยใช่ป่าวะ โอ้โหล็อกเครื่อง รถสามัญประจำบ้านว่ะ
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกกูนี่ปั่นชิวเลยกูปั่นชิวเลยคือ
ล็อกเลย
The Nurse ไอ้เหี้ย
ฮะ
The Nurse โอ้โหบิงไก่โพด โอ้ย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 โล่ง กูโล่งแล้ว
มึงโล่งอย่างนั้นเหรอ เจอเดินเนินต้องจูกสะพานว่ะก๊อตก๊อตเลย
จูสะพานเหรอ ได้ดิ
เออ
กูกูน่าจะเอากัดปากมาว่ะไอ้เหี้ยกลัว perk เดิมมาเพื่อต้นตีอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่างมั่วเลย ว้าว ไอ้เหี้ยทางตัน
พี่เราจะเสร็จไหมพี่เอก
ไอ้ก๊อฟขอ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 สี่บิงขออีกสี่บิง
ขอไอ้เหี้ยอะไรไม่มีที่ไป
<laughs>
แล้วกูเอา perk เดินไวมานึกว่าจะเจอตัวเดินวนคมๆสักหน่อย
เอ้ย แขวนแล้วระเบิดอ่ะ
โอ้โหปั่นคนละเครื่องเลยเหรออีอีอีตัวอะไรนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูช่วยกูมีโบโล
อีเชอริวปั่นอยู่ไกลมาก
เดี๋ยวพี่นะ
มันอยู่กลาง map มันอยู่กลางแมปกับพี่เอก
มามามาได้ได้
ไม่โดน
มันเอาน่าจะเอาพี่เอกปะ
อีเชอริวปั่นอยู่
อยู่กับพี่บ้านใหญ่อยู่กับพี่บ้านใหญ่
โอเคทางพี่เล่นบ้านใหญ่นะ
โอ้โหบ้านใหญ่นี่จุกง่ายเลยโคตรโกง
มึง
ไม่โดนอยู่กับพี่บ้านใหญ่
นี่ปั่นท่าเรือนี่
เออปั่นข้างเรือ
มึงยิ้วก่อนไหมอ่ะมันเดือดเนื้อเนาะ
กูฮิวอยู่ มันตึงไอเนี่ย
ปั่นรอละกันมันตึงเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูโดน
ปั่นตรงไหนไอเจ
ท่าเรือเลย
ไม่โด
เอาอยู่
น
น้องแปลกดีตัวละครตัวละครตัวนี้เป็นชาวญี่ปุ่นไง ภาษาอังกฤษเขา
เวลาทักทายภาษาญี่ปุ่น
ภาษาอังกฤษเขาว่าแบบทักทายภาษาญี่ปุ่นคือ
ทักทายภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรนะ
Hello
เลย ทักทายภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรวะลืมไปแล้ว
มันมีสามสี่อย่างนู้นทักทายภาษา
ไม่โ
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ดน
อยู่ที่
อยู่ที่ว่าตอนไหน
เช้ากลางวันเย็นใช่ปะ
พี่จัดการให้น้องลาตี้
อ๋อ
พี่จัดการให้น้องพี่ออกไปเล่นนอกดีกว่าเดี๋ยวพี่โดนด่าว่าเล่นบ้านใหญ่
พี่มันเล่นสะพานได้ผมเสร็จแล้วถ้าพี่จะเล่นอ่ะ
สวัสดีครับพงศกร
อ่ะ เรียบร้อย
What the fuck?
ไอเชอไอเชอโดนว่ะ ไม่เอาพี่เอกแล้วว่ะตึงเกิน
ตายยากตายยากไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โห น้องเชอรี่
โห น้องเชอรี่น้องวาย
กูไม่เคยกลัวหรอกเดอะเนิร์ดอะ
จริงปะ
ถ้ามันมากูจะเล่นแบบพี่กูเข้าบ้านใหญ่บ้าง
<laughs>
ไอ้แขวนระเบิดนะไอ้ก๊อฟ
เหมือนแม่งไม่ได้ลดเลยอะที่แม่งระเบิดไปอะ
รถนิดหน่อย
เครื่องมันจะอยู่ติดกันหรือยังวะ
กระดอกบ้านใหญ่แล้วนะ
บนบ้านใหญ่อ่ะ
กูไปดึงให้นะ
อ้าวเหี้ย
กูมีเบอร์โล
อ้าวกูไม่ทันจะมองเลยว่าผีจะมา
มึงประมาทอ่ะเพื่อน
กูไป ก่อนหนึ่งชาติไอ้เหี้ยกูจะเข้าบ้านใหญ่ทันหรือไม่
ไปเลยน้องไปเลยน้องเดี๋ยวพี่รับหน้าให้ถ้าเขาวิ่งตีพี่เดี๋ยวพี่จะลงให้น้องเอง
เออ ปั่นยั่วยั่วเลยปั่นยั่วเลยคุณเอก
อาจจะยั่วไม่เอาพี่นะไม่เอาพี่ เอ้
อ่าเลยไอ้เหี้ย
ย วิ่งเลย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 เอ้ยเอาเอาแล้ว
กูไปละไอ้เหี้ยกูไปละ
เอาไปอีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอากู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 แล้วเอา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 แล้ว
กูมาปั่นข้างบนให้ไอ้เจมาปั่นข้างบนเลยตรงพี่เอกอะ
เออก็ตามมาอยู่ตามมาอยู่
ไม่โดนไม่โดน อยู่กับพี่เองน้อง
โอ้ฮิวแตกอีกไอเวน
ฮิวแตกเหี้ยกูฮิวแตกตรงไหนเนี่ย
กูเห็นท่ามึงฮิวแตกอ่ะ
เร็ว ไม่มี
ดีกรุ๊ปก่อน พี่เอกจุกส่งให้อยู่
เครื่องพี่เอกจะเสร็จแล้วด้วยอ่ะ
ใช่เหรอให้กูลงไปซ้ำเครื่องเบรกดีกว่าวะถ้างั้นอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวปะทำมึงปั่นกับไอไอเชอร์ไป
ได้ได้
ไม่โดนอยู่กับพี่น้อง เดี๋ยวพี่จะสอนจูนะน้องๆปาร์ตี้นรกนะ
เออว่ะ
อย่างเช่นน้องก๊อฟนะ
เออว่ะเครื่องเครื่องเบรกจะเสร็จแล้ว
อืมพี่สอนจูนะปาร์ตี้นรกอย่างเช่นน้องก๊อฟนะดูพี่จูไว้นะน้อง
เครื่องพี่เอกจะเสร็จแล้ว
พี่เรียบร้อยเลยน้อง
จะเสร็จพี่พี่เสร็จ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 
ไปลงใต้ดินหรือเปล่าไอ้สัตว์
แล้วกูก็โดนต่อเลยแล้วกัน
แขวน
เอาอีเชอร์ทำ อีเชอร์ทำระเบิดก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นเสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้
อีเชอร์ริว
เออแพนิค
ไม่เป็นทีมเลยไปหาก๊อฟไปหามึงแล้วก๊อฟ
โอ้ยเหี้ย ระเบิดสองทีรวดเลยโป้งโป้ง
<laughs>
โป้งๆเลยเหรอ่ะ
เออเอาเห็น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 กูได้ยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้ยเหี้ยกดแต่ยังไม่ติด
มาร์ตี้โอ้โห น้องรักของพี่
อยู่ดีๆมันก็เห็นกูข้างล่างอย่างจังไรเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันน่าจะเฝ้าเครื่องนี้แล้วอ่ะพี่ผมว่า
แม่งเป็นเหี้ยอะไรก็ปั่นไฟกด spacebar ปุ่มเดียวยังปั่นระเบิด
มันน่าจะเฝ้าเครื่องนี้แล้วไปตั้งเครื่องใหม่ดีกว่ามั้งเนี่ย
ขาวๆนะเสาเนี้ย แม่งจะเสร็จอยู่แล้ว
อืม
ไม่โดน
เพื่อนมันช่วยไหมมาร์ตี้อ่ะ
กู มันอยู่ชั้นบนกูเดินอยู่แม่งบิงตีกูซะ
กูมาตั้งเครื่องใหม่ เอาได้ถ้างั้นก็น่าจะน่าจะดึงมึงได้ใช่ปะ
ดึงกูความผิดมึงก็ไม่ลบล้างหรอก
กลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ขัดแขนเกิน
แล้วก็เลือกมุม
เดี๋ยวปั่นบ้านเล็กให้เครื่องหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ยมันมันช่วยกูไม่ได้
ช่วยได้ดิวะเฮียเป็นเฮียอะไรกูถึงช่วยมึงไม่ได้ ฮะ
เหี้ยอะไรวะ
เป็นเฮียอะไรกูถึงช่วยมึงไม่ได้ไอ้สัส
อีเชอรีว่าช่วยไม่ได้ยืนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ตายยากไปก่อน
อยู่กูเลยเขาใช้ความผิดมึงเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยรีบปั่น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรักษากันก่อน
ปั่นอยู่พี่ ครึ่งแล้ว
น้องเชอริวเก่งมาก
เครื่องใหม่อ่ะ
ไม่โดน
มามาเดี๋ยวพี่ยิวให้ดีกว่า ไอเจมมึงได้กี่เปอร์อะ
อะไร
ไม่โด
เจ็ดสิบ
น
เจ็ดสิบหรอมึงไปเปิดประตูเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
เดี๋ยวพี่จะให้น้องจูให้น้องๆดูนะน้องๆมาตี้โลกอย่างมา
มึงหาประตูเลย
กูอยู่ตรงประตูพอดีเพื่อน
ร์ตี้นะ
เออเดี๋ยว
น้องติดเสียยังเนี่ยโอ้โหบอกจะเสร็จจะเสร็จไม่เสร็จแล้วที่กูมีอะดรีนาลีนกูไปแค่นั้นแหละ
โอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอ่ะสวยจัด
มึงเปิดประตูตรงไหน
อ้าวกูวิ่งมา
ประตูบ้านเล็ก
อะเจ
หาเขากูวิ่งมาหาเขา
ประตูบ้านเล็ก
เออ
วิ่งมาหาเขา
มันขึ้นในแคแสดงว่าใกล้เวลาต่อ
เปิดประตูบ้านเล็กอยู่
ไม่
พี่เอกก็ไป
ซับปะ
โดน
เอาวิ่งออกไปออกบ้านเล็กเลย
พี่ประตูบ้านเล็กนะผมเปิดครึ่งละ
คุณโมอายุเท่าไหร่โอ้โหถามหาอายุการจะหาจีบสาวแล้ว
ไม่โดน
ทำไมไม่ออกประตูนั้นวะ
กูไปไม่ได้กูยังไปไหนไม่ได้
เรียบร้อย
เดินตาม
เรียกกล่องม่วงว่ะ พี่เอกก็อยู่ไหนวะน่ะ ท่าเรือเหรอ
ไม่โดนอยู่อยู่บ้านฟ้าแล้ว
กูเปิดอยู่นะกูเปิดอยู่นะท่าเรือ
ผมอยู่บ้านฟ้า พี่ตรงเนี้ยประตูเลยซ้ายมือน่ะ
เดี๋ยวก็ไปท่าเรือหายก๊อฟ
กระเป๋าพยาบาล
หาพี่ไม่เจอแล้ว
นี่
กูเซิงนะ
ออกได้นะผมออกได้พี่
โอเค
กูเซิงนะ
มาร์ตี้เซิร์งอะไรฮิวพี่เออโอ้โห
พี่โยกไปฝั่งนู้นเลย
ซ้ายขอบคุณที่สามเดือนครับ
เหมือนมันไม่ได้ใส่รีรีชาร์จมาวะมัน
กูไปละ
<laughs> สบาย วายชิว
ดีชาร์จบิงไก
ใส่เซตนี้มันต้องแขวนบ่อยๆจะได้แขวนไปกี่ครั้ง
ไม่ได้เล่นห้าวัน
กูไม่เอามันแล้วเดินไว เพื่ออะไรก็ไม่รู้กูทำเพื่ออะไร
โอ้โห
มึงอะไรมึงเล่นเนียนไง
ดูดิก็ยังโหดอยู่นี่หว่า มาร์ตี้เล่นทุกวัน
กูเล่นเนียน
ล้ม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 
ตันตู้ไม่โดน nerf ใช่ป่าวะแผ่นหน้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่โดนไม่ใช่ มันไม่ใช่ perk meta นะ
เมื่อกี้มาร์ตี้เมื่อกี้พี่ชูมือมือทั้งห้าเนื้อพี่ชูให้คนดูว่าพี่ไม่ได้เล่นห้าวันพี่ยังโหดอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม <laughs>
แต่มาร์ตี้ล้มอย่างเดียวเลย
กูเนี่ยนะล้มอย่างเดียว ชุดมันไม่
มัน
ชุดชุดมันเนียนไงพออยู่ในทุ่งมันก็มองไม่เห็นแหละกูอะชุดมันมองเห็น
ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยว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 
เกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยวเขาชอบบิงตัดมาตีมึงกูว่าว่ามึงอ่ะชอบแบบว่าวิ่ง
ทำไมจะไม่เกี่ยว กูสวน
โอ้โหไอ้เหี้ย ไปเรื่อยไอ้สัตว์
ไอ้ที่กูล้มรอบสองที่ล้มไวอ่ะ อยู่ดีแม่งก็บิงกูยืนอยู่ข้างล่างอยู่ดีก็บิงมาตีกูไอ้เหี้ย
มึงจะว่ามึงโดนฟรีทีนึงว่างั้นเถอะ
โดนฟรี
นะ